ลิปนี้จะมาทำการ Flash BIOS Mainboard ASRock บี สี่ ห้า ศูนย์ เอ็ม STEEL LEGEND ตอนนี้เป็น P สองจุดหกศูนย์ อยู่เนาะ เราก็เสียบแฟลชไดรฟ์เข้าไป แฟลชไดรฟ์นี้ก็คือไปโหลดจาก ในเว็บผู้ผลิตเข้าไปที่สนับสนุนแล้วก็โหลดไฟล์ BIOS มาใส่ไว้ แล้วแตกไฟล์ไว้ที่หน้า root ของ ตัวแฟลชไดรฟ์ จากนั้นก็เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ กด delete จนเข้าหน้า BIOS แบบนี้ ตอนนี้เป็น P สองจุดหกศูนย์ ปุ๊บไปที่คำว่า Tool แล้วก็ Instant Flash นี่มันจะหาเจอแบบอัตโนมัติเลยว่าตัวใหม่ผมโหลดมาเป็น สิบจุดสามศูนย์ อาจจะบอกก่อนว่าตอนตอนนี้ใส่ ซี พี ยู นี่อยู่นะ Ryzen สาม สามพันสองร้อย จี Vega Graphics นี่นะ เดี๋ยวเราแฟลชกันก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่ตัว Pro ว่า ได้หรือไม่ได้ อยู่ไหนตัว Pro หาก่อนนะ โปรสามพันหกไม่ใช่ ตัวนี้ นี่ โปร มองไม่เห็นเลขเดี๋ยว โปรสี่สามห้าศูนย์ โปรสี่สามห้าศูนย์ ต้องรอ flash BIOS เสร็จก่อน เดี๋ยวจะเช็คดูที่ ซี พี ยู list ก่อนว่าใส่ได้หรือไม่ได้ โปรสี่สามห้าศูนย์ใช่ไหม โปรสี่สามห้าศูนย์ อ้าวใส่ไม่ได้ว่ะ มันไม่มีในเนี้ย โปรสี่สามห้าศูนย์ จี อี นี่มันมี จี อี ด้วยล่ะ มัน อ๋อ G โปรสี่สามห้าศูนย์ G เดี๋ยวดิ อ้าวใส่ได้ แต่ว่าต้องเป็น P สามจุดเก้าศูนย์ ถึงจะใส่ได้ แสดงว่าที่เมื่อก่อนหน้าที่ผมจะถ่ายคลิปเนี่ย มันใส่ไม่ได้เพราะมันเป็น BIOS สองจุดเก้าศูนย์ แต่การใส่ Ryzen สาม Pro สี่สามห้าศูนย์ จี นั้น ต้องการ BIOS ขั้นต่ำที่ สามจุดเก้าศูนย์ ครับ แสดงว่าถ้าเราแฟลช BIOS นี้ เราก็จะสามารถใส่ P ตัวนี้ได้ ระหว่างแฟลชก็ เดี๋ยวจะนี่ครับ มีขายอยู่ใน ร้านนะครับ Ryzen ห้า พร้อมกล่องอย่างสวย พร้อมซิงค์ด้วย Ryzen ห้า สามพันหกร้อย นะครับ อืม และก็ยังมี บอร์ดที่มีประกันอีกเยอะแยะ ที่ยังไม่ได้ทำอยู่นู่นนะครับ ด้านนู้น เป็นบอร์ดจากเอ่อ ASRock ก็มี เอ ห้าสองศูนย์ เอ็ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดกล่องสวยๆ แล้วก็มี บี ห้าหกศูนย์ เอ็ม เอช ดี วี แล้วก็มีที่จำไม่ได้อีกครับ ตอนนี้ก็แค่รอ รออย่างเดียว ตอนนี้ก็คือจะ Flash BIOS บี สี่ ห้าศูนย์ เอ็ม Steel Legend เนี่ย จนเสร็จก่อน แล้วค่อยทำคลิป test เหมือนเช่นเคยครับ แล้วก็ลงขาย จัดป้าย แฟลชนานอยู่นะ สภาพใบนี้ยังสวยอยู่เลย มีฝาหลัง ฝาหลังเป็นลาย คล้ายๆลายทหารเนาะ ขาวดำ ดูดี ทำได้แค่รอตอนเนี้ย ตัว Ryzen สาม สามพันสองร้อย จี ก็จะมี Integrate Graphic ผมก็ใช้ เอช ดี เอ็ม ไอ เนี่ยเสียบ on board โดยไม่ต้องเสียบการ์ดจอ เพื่อ Flash BIOS ชิวๆ ตัว Pro สี่สามห้าศูนย์ จี ก็มี Integrate Graphic เหมือนกัน นะครับ อ่ะ การ์ดจอไม่ต้องเสียบ เออ มีนี่ด้วย ระหว่างรอ สวยเลยสวยมาก อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ สวยจัดๆเลย ดูดิ เผื่อใครสนใจครับ ต่อไปเพิ่ม แปด พินนะ งานจากกาแลกครับ มีทองแดงข้างในอย่างงามเลย มีทองแดงอยู่ข้างในเนี่ย สวยจัด อ้าวโทรศัพท์มาอีก ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอสายใครครับ โอเคครับผม ทำอะไรเหรอ อ๋อได้ ได้ มา มาคุยกับพี่บีอ๋อโอเค อ่าอ่า อ่ะ แฟลชไปออดเสร็จแล้วปุ๊บ ก็รอ รอจนกว่ามันจะเข้าหน้าไอเนี่ย ลืม หน้าไบออสอีกรอบหนึ่ง ผมไปเดินเล่นก่อน ปึ๊บ อ่า โอเค คราวนี้มัน restart ขึ้นมาปุ๊บ ถ้าเราไม่กด delete มันก็จะบอกว่าไม่มีไม่มี boot ตัว boot ก็คือไม่มี เอส เอส ดี boot ให้ boot อะไรไม่มีก็ขึ้นหน้าดำๆแล้วกด delete เพื่อที่จะเข้าไปดูว่า BIOS เราเปลี่ยนแล้ว วิดีโอเอิร์นมานะ
มาหน่อย
เออเอิร์นไม่มีที่ไป
<laughs> ไม่มีที่ไป
เออบอกเนี่ยไม่มีที่ไป
เออมาดิ
<laughs> อ่ะ ตอนนี้จะเป็น
เรียนมาเน็ตอะเหรอ
พี หนึ่งศูนย์จุดสามศูนย์ นะครับ ใช่จะบอกไม่มีที่ไป พี่กิ้งว่างไหมอย่างนี้เลย
มาดิ
ล่ะ พอเปลี่ยนไอ้นี่เสร็จ เราจะมาเปลี่ยน ซี พี ยู เป็นตัว Pro กัน ตอนแรกที่ใส่ไม่ได้เนี่ย ว่ามันใส่ได้หรือยัง อ่ะ ดับเครื่องนะครับ แปะ ปิด เอาซิงค์ใหญ่ใหญ่ออก นี่ สามพันสองร้อย จี เอาออก ดึงขึ้นมาเก็บ ปึ๊บ ใส่ตัวโปรลงไป นี่ เรียบร้อย แรป ลูกศรอยู่ทางนี้ วางแมะ วางซิงค์ ซิงค์ที่ดูดออกไปทางขวา ดูดออกทางนี้ ความร้อน กับด้านบน โดยที่ใช้ Integrate Graphic Start ดิ ได้หรือยัง ถ้าใช้ได้ก็จบคลิปครับ ถ้าใช้ไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าทำไม <laughs> คิดว่าใช้ได้ไหมนะ เปิด BIOS แล้วนะเนี่ย ยัง no signal อยู่เลย แต่ก็ต้องปล่อยเขาเช็คนะครับ ถ้าใครแบบว่าสตาร์ทเครื่องแรกๆก็มันยังไม่มาเร็วๆอ่ะ ไม่ต้องตกใจนะครับ มันเรียนรู้กันอยู่ว่า เฮ้ย อุปกรณ์ใหม่เข้ามา ฉันต้องใช้เวลาสักนิด อ่ะ ขึ้นมาละ ตอบ Y ไป yes new ซี พี ยู install ปุ๊บ ก็จะเข้า BIOS แล้วแหละ เท่ากับสำเร็จสมบูรณ์ เสร็จสิ้น เสร็จสิ้น นี่ P หนึ่งจุดสามศูนย์ นะ เรียบร้อย สามารถใช้ ซี พี ยู ใหม่ๆได้แล้ว แล้วก็ไปดู ซี พี ยู list ที่ในเว็บผู้ผลิตได้นะครับ ว่าสมมุติว่าตัวที่แบบ Ryzen เจ็ด ห้าพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ เงี้ย ต้องการ BIOS ตัวขั้นต่ำ P สี่จุดสามศูนย์ เลย แล้วก็มี Ryzen ห้า ห้าพันหกร้อย เอ็กซ์ สาม ดี ต้องการ BIOS ขั้นต่ำ P สี่จุดหกศูนย์ ครับ โอเค งั้นก็
ว่าไงโอเคโอเค
ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นสมบูรณ์ครับ คลิปนี้
พี่เปิดแอร์ใช่ไหมตอนนี้
ขอบคุณมากครับ
เหมือนจะหายไป แต่ในใจยังคงไม่ลืม ความคิดถึงยังติดตรึง ยังคงหวนคิดคำหนึ่งถึงเธอ ถึงเธอ